ฮัลโหล มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ อรุณสวัสดิ์ทุกคน อรุณสวัสดิ์ทุกท่านครับ วันนี้รายงานอากาศกันหน่อยสุพรรณบุรี อากาศหนาวเย็นขึ้นอีก เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ หนาวมากเลยนะ แล้วดิมก็ตื่นทั้งคืนเลยนะ มันปวดท้องฉี่เนาะ ตื่นทั้งคืนเลย แล้วก็เหมือนนอนไม่ค่อยหลับเลยนะสำหรับคืน วันปีใหม่ คืนวันที่ 1 มกราคม ปีพ.ศ. 2564 สำหรับเมื่อวานนี้นะ วันที่ 1 ดิมก็ไม่ค่อยเคลื่อนไหว ร่างไปไหนเลยนะ อยู่ในครอบครัวอย่างเดียวเลย ให้เวลากับครอบครัวเนาะ แล้วก็คุยกันเนาะ วางแผนกับเรื่องราวใหม่ๆนะของปีนี้นะ ก็ปฏิบัติการอยู่ในครอบครัว ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องในครอบครัวหมดเลยเนาะ กับแม่คุยกับแม่คุยกับน้องสาวเนาะ แล้วเราก็คุยปรึกษาหารือกันก็คือ สร้างความสุขในครอบครัวอย่างเต็มที่เลยสำหรับ เมื่อวานเนาะ ดิมก็เลยไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวบนออนไลน์เท่าไหร่เลยเนาะ อ่ะวันนี้ก็มาต่อกันนะในเรื่องราวของการปลุกพลังงานเช่นเคยนะ ดิมคิดว่าจะทำคือดิมทำข้ามปีมาเลยนะเนี่ย <laughs> คือข้ามปีมาเลยเพราะมันเป็นพลังงานที่ดีไงก็สามารถที่จะส่งต่อข้ามปีมาได้เนาะมันเป็นเรื่องราวที่ดีแล้วในปีนี้คิดว่า ดิมมันคงจะเข้มข้นขึ้นเนาะเข้มข้นขึ้นทางด้านของ พลังงานนะในเรื่องของภายในเนาะส่วนภายนอกดิมก็ได้เลือกไว้แล้วเนาะสำหรับ การปฏิบัติตัวปฏิบัติตนที่ ภารกิจอาสาต่างๆเนาะที่เรียกว่าเป็นงานนั่นแหละแต่ดิมไม่ค่อยใช้คำว่างานกับกิจกรรมต่างๆของดิมหรอก <laughs> ดิมถือว่ามันเป็นเรื่อง ผ่อนคลายเป็นเรื่องเป็นงานอดิเรก เป็นเรื่องสนุกเป็นแบบ เป็นการพักผ่อนไปหมดเลยเพราะดิมเลือกคัดเอาเฉพาะแต่กิจกรรมที่มันสอดร้อย กับความต้องการภายในแล้วเนาะคือตอนนี้มันไม่ต้องดิ้นรนจนขนาดว่าจะต้องไปฝืนตัวเองอะไรแล้วเนาะดิมก็ผ่านชีวิตแล้วก็ได้วางแผนชีวิตตัวเองมาพอสมควรแล้ว สำหรับที่จะใช้ชีวิตในช่วงครึ่งหลังของชีวิตนี้เนาะ มันก็ สิ่งที่ทำอยู่ก็คือต้องมีคุณค่ามีประโยชน์แล้วก็ตอบสนองต่อความ ปรารถนา ภายในนะทุกสิ่งที่จะ ขับเคลื่อนไปในกิจกรรมของปีนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ ยกระดับพัฒนา ตัวตนจิตวิญญาณด้านในมากกว่าเนาะภายนอกทางกายภาพ ดิมพึงพอใจ ในสิ่งที่เป็นนะแต่มันอาจจะถ้าเทียบกับคนอื่นหรือให้คนอื่นมองมา ตามความปรารถนาของคนไม่เท่ากันใช่ไหม ก็อาจจะมองกายภาพที่ ของดีมอาจจะว่ามันยังไม่ได้เป็นจุดสูงสุดอะไรสำหรับความต้องการของบางคนแต่ภายในของดีม มันไปแล้วเนาะมันล้นปลีมันโอเคแล้ว ส่วนกายภาพก็เป็นไปตามสภาพที่ดีมอยากจะ เล่นไปเนาะ เดี๋ยวทักทายสวัสดีกันหน่อยเพราะเมื่อวานหายไปสวัสดี คุณเพชรยุพาฮะสวัสดีมหาเศรษฐีจ๋าวงมณีฮะ มหาเศรษฐีจ๋าบอกว่าสบายดีปีใหม่ครูคนสวยคนหล่อคนน่ารัก <laughs> อ่ะโอเคสวยหล่อน่ารักข้ามปีกันมาเนาะ สวัสดีฮะท่านคณิตอ่วมอรุณนะฮะ อ่ะวันนี้พลังงานที่ดีมจะให้ในวันนี้ เป็นการส่งต่อพลังงานผ่านอาชีพมหัศจรรย์ ตรงกับวันที่2มกราคมเนาะพ.ศ. 2564 เมื่อวานหยุด <laughs> ตั้งหลักนะหยุดทบทวนแล้วก็หยุดที่จะ อยู่กับ สิ่งที่เป็นกายภาพแท้ของตัวเองเนาะ ก็เรื่องราวของในครอบครัวนะ วันหนึ่งนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นใหม่นะ ก็ พลังงานมันก็เหมือนเดิมเนาะมันเชื่อมร้อยมาเพราะว่าเรารู้สึกดีอยู่แล้วกับตัวเองเนาะ แต่สิ่งที่ดีม ตระหนักรู้ขึ้นมาในปีนี้ก็คือดีมจะ ชัดเจนขึ้นกับ ตัวเอง ชัดเจนขึ้นกับ งาน แล้วก็ มันยังไงอ่ะคือทุกการส่งต่อเนี่ยดีมจะไม่ได้ว่า ทำไป ในลักษณะของการเชื่อมโยงอะไรมากละ ดีมจะเน้นส่งต่อจาก จุดศูนย์กลางคือตัวเองเป็นหลักนะ ส่งต่อไปด้วยพลังอันดีงาม จากตัวเองแล้วถ้ามันอะไรที่มันไป ถูกจริตนะหรือว่ามันไป เชื่อมโยงกับพลังงานที่มันใกล้เคียงอ่ะเดี๋ยวมันจะ มาเองคือดิม คิดไปมันเป็นความฝันหรือเปล่าดิมก็ไม่รู้นะมันเป็นความคิดที่ว่าการเชื่อมโยงทางพลังงานหรือกลุ่มของจิตวิญญาณต่างๆเนี่ย มันจะต้องเป็นไปโดยธรรมชาติเนาะ เป็นไปโดยธรรมชาติเราใช้เกมของมนุษย์ ไปเชื่อมโยงเนี่ยมันจะได้แค่ชั่วคราวแต่การเชื่อมโยงในมาตรฐานของมนุษย์นี่มันคือการเขาเรียกว่า เป็นการสะสมประสบการณ์ เป็นการสะสมประสบการณ์เป็นการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณการที่เราเชื่อมโยงกับ เรื่องราวต่างๆผู้คนต่างๆเนี่ยเหมือนเราเรียนอะเราทำข้อสอบแต่ละบททดสอบแต่ละบททดสอบแต่ละบททดสอบไปเรื่อยๆ แต่ ถ้าเราเรียนรู้มากพอพัฒนามากพอเราจะเริ่ม ส่งต่อ บทเรียนหรือบททดสอบให้ผู้อื่น ด้วยตัวของเราเอง ได้ ดิมก็ไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงนะคือจากที่เรา เป็นผู้เรียนรู้เป็นผู้เรียนเป็นผู้รับมาในระดับหนึ่งเนี่ย เราจะสลับมาเป็นผู้ส่งต่อ ผู้ให้บ้างโดยใช้วิธีการธรรมชาติใช้วิธีการธรรมชาติคือเรา ตั้งสติอยู่บนพื้นฐานของภารกิจ ก็คือ ดิมให้หัวข้อไว้ในเรื่องราวของอาชีพมหัศจรรย์ใช่ไหม ดิมก็จะแทรกซึมเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นพลังงานดี สอดร้อยเข้าไปกับ เนื้องานต่างๆที่เราเรียกว่าอาชีพ เมื่อวันก่อนดิมพูดเรื่องราวของอาชีพไปแล้วใช่ไหมล่ะ อาชีพมันไม่ได้หมายถึงว่างานที่มันแบบ เป็นหน้าที่การงานทางมาตรฐานของมนุษย์อย่างเดียวอาชีพก็คือสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราทำแล้วมันสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ต่อผู้คนต่อสังคมต่อโลกนั่นแหละ แล้วมันสามารถที่จะ เอื้อประโยชน์นะต่อชีวิตเราชีวิตผู้คนผู้อื่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ดิมก็เรียกว่าอาชีพ ทีนี้ ทุกบทเรียนนะที่เราต้องทำต้องดำเนินชีวิตไปผ่านอาชีพผ่านวิถีชีวิตของเราเนี่ยเราต้องเชื่อมโยงสอดร้อยกับ ผู้คนหรือว่าถ้าดิมมองทะลุเข้าไป ในกายของแต่ละผู้คนก็คือเราเชื่อมร้อยสอดร้อยกับจิตวิญญาณดวงอื่นๆที่อาสามาเป็นมนุษย์เช่นเดียวกันกับเราใช่ไหม มันก็คือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งทุกคนเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ย ล้วนอาสามาเป็นบททดสอบให้กันและกัน จิตวิญญาณภายในอ่ะ แต่เราจำกันไม่ได้ เรามาด้วยกันเรามาจากสิ่งเดียวกันเนาะ ขออนุญาตไอ เรามาจากสิ่งเดียวกันแล้วเราก็ได้นัดหมายกันแล้วเนาะเรามีแผนการอันนี้ดิมจะพูดออกไปเลยนะดิมจะไม่เกริ่นอะไรคืออะไรที่ดิม มันรู้ขึ้นมาแล้วดิมก็จะพูดออกไปเลยซึ่งบางคนอาจจะงงว่าดิมพูดเรื่องอะไรนะ <laughs> บางทีอะ <laughs> คือว่าอะไรมันผุดขึ้นมาดีมพูดเลยนะ แล้วเดี๋ยวถ้าใครติดตามดีนานๆจะเข้าใจเองว่า มันมาจากไหนว่าไอ้คำพูดแบบนี้มันมาจากไหนก็มันมาจาก คุรุต่างๆคุรุข้างในตัวเองคุรุทั่วไป นะจากการที่เราเป็นพหูสูตรด้วยฟังคิดพูดทำอะไรต่างๆเนาะ อ่านเขียนอะไรประมาณนี้เนาะ ดิมก็มีความรู้สึกว่า มนุษย์ทุกผู้ทุกคนเนี่ยเลือกนะเลือกมาด้วยจิตวิญญาณภายในเนี่ยเลือกมาที่จะมาเลือกเอาจิตวิญญาณของเราเนี่ยมากำเนิด ใน สภาวะสถานะ ความเป็นมนุษย์เนี่ยแบบไหน เลือกเกิดเป็น ลูกของใครฐานะเป็นยังไงแล้วจะเลือกผ่านบททดสอบในการใช้ชีวิตเป็นมนุษย์เนี่ยอย่างไร นะ จิตวิญญาณทุกดวงเลือกมาแล้วที่มากกว่านั้นก็คือจิตวิญญาณทุกดวงที่เลือกมาแล้วเนี่ยได้นัดหมายกันไว้แล้ววางแผนการกันไว้แล้วว่าเราจะ มาเป็นบททดสอบ ให้แก่กันและกัน อย่างไร เพื่อที่เราจะได้ เรียนรู้ผ่านบทเรียนนั้นเพื่อยกระดับพัฒนาจิตวิญญาณของเรา ต่อไปอีก นะแล้วก็ สร้างประโยชน์สร้างคุณค่าด้วยในความเป็นมนุษย์เพื่อที่เราจะได้กลับ ไปสู่จิตวิญญาณเดิมแท้ของเราอีกครั้งเมื่อเราหมดภารกิจ แต่ถ้าเรายัง ลงมาเรียนรู้แล้วเรายังไม่ผ่านภารกิจนั้นเราจะต้องวนเวียนมาอีกมาอีกซึ่งบางทีเราก็เมื่อก่อนเนี่ย การไม่กลับมาอีกการไม่วนเวียนมาอีกเนี่ย เราเรียกกันว่านิพพานใช่ไหมดีมรวมหมดเลยเนี่ยดีมพูดปนกันหมดเลยนะ ในศาสนาพุทธเรียกว่านิพพานใช่ไหม ก็คือการหลุดพ้นไม่กลับมาเกิดอีกแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ไงอ่ะบางทีอ่ะ นี่คือความ <laughs> คือความเป็นหลักการลามาสูตรของดีมเนาะก็คือว่าไม่ได้เชื่ออะไรสุดโต่งเนาะ ดีมว่าบางทีอาจจะมีดวงจิตวิญญาณหลายดวงที่ ไม่ได้อยากจะหลุดพ้นไปโดยที่ไม่เวียนว่ายมาเกิดอีกบางจิตวิญญาณอาจจะสนุกสนาน อาจจะ สนุกกับการเลือกมาอีก มาเป็นมนุษย์อีกเพื่อที่จะมาเรียนรู้บททดสอบแบบใหม่ๆอีกก็ได้ ด้วยเจตจำนงของตัวเอง จริงๆโดยที่ไม่ได้มาเพราะว่ากรรมหรือว่าอะไรที่เป็นกฎแห่งกรรมในวัฏสงสารตามศาสนาพุทธว่าไว้ ใช่ไหม นี่คือก็เป็นความคิดแบบเป็นนักเขียนเนาะนักจินตนาการนักเขียนที่แบบจินตนาการไปได้เรื่อยเปื่อยเนาะก็คิดไปนะ เพราะว่าดีม ลองทบทวนเรื่องราวของตัวเอง ในความเป็นตัวเองเนี่ยคุยกับตัวเองเนี่ยนะ <laughs> ว่าบางทีนะเรื่องบางเรื่องที่เรา ผ่านบททดสอบที่มันหนักหนาสาหัส มาแล้วเนี่ย ขณะที่เราเวียนว่ายอยู่ในความทุกข์ระทมหม่นหมองนั้นในขณะที่เราเรียนรู้บททดสอบที่มันหนักหนาเหลือเกิน ในความรู้สึกของความเป็นมนุษย์เนี่ย เรารู้สึกโอ้โหมันโคตรทุกข์ทรมานเลยเราจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้อย่างไร อะไรอย่างเงี้ย แต่พอถึงจุดหนึ่งเมื่อเรารู้หนทาง เรามีทางออก จากการตระหนักรู้ขึ้นเองในตัวของเราจากการที่เรา รับรู้เรียนรู้จากคุรุในมหาจักรวาลทั่วไป จากการเรียนรู้ของเราเองเนี่ย <coughs> พูดเรื่องนี้ทีไรนะมันจะอย่างเงี้ยไอทุกที เราเรียนรู้เนี่ย เราจะรู้สึกได้ทันทีว่า เฮ้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ คือขณะที่เราว่ายอยู่ท่ามกลางความทุกข์นั้นความบททดสอบนั้นเนี่ยเราทุกข์ท้อทรมานเหลือเกินเนาะ แต่แปลกเนาะพอเราหลุดพ้นมันมาได้ เรามีวิธีที่จะผ่านจุดนั้นมาได้เรากลับ บางครั้งเราแบบเฮ้ย อยากจะลอง กลับไปเรียนรู้บททดสอบนั้นอีกครั้งเพื่อที่จะทดสอบ ความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณของเราอะถ้าเราเจอเรื่องราวแบบนั้นซ้ำๆอีกครั้งเนี่ยณวันที่เรายกระดับพลังงานของเราขึ้นมาระดับนี้แล้วนี่เรา จะ มีพฤติกรรมภายนอกเนี่ยแบบมนุษย์เนี่ยแบบไหน เราจะเลือกกระทำเลือกคิดเลือกทำเลือกตัดสินใจอย่างไรกับเหตุการณ์นั้นๆแต่ตอนที่เรา เจอกับบททดสอบอันหนักหน่วงณขณะที่เรายังไม่ตระหนักรู้มากพอ เราถูก จิตสำนึกนะจิตสำนึกภายนอกนะไม่ใช่จิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณนะ จิตสำนึกในความเป็นมนุษย์ข้างนอกเนี่ย นำพาเราไปทำสิ่งที่มันแบบ พอเรารู้จักตัวเองเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้ยมันทำในสิ่งที่มันผิดพลาดมากมายเลยนะสิ่งที่อันไม่ควรเยอะแยะเลย ด้วยความไม่รู้ของเราเนี่ย ทีนี้ถ้าจะมีเหตุการณ์แบบนั้นย้อนกลับเข้ามาอีกหรือบททดสอบนั้นมาอีกเราจะตัดสินใจหรือเราจะคิดอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่แบบบางครั้ง เนาะเราบรรลุไปแล้วรู้ไปแล้วเรายังอยากวนกลับมาเรียนรู้ซ้ำเลยแต่มันแปลกตรงที่ว่า <laughs> มันจริงตรงที่ว่าเราไม่สามารถที่จะ กลับไปตรงจุดนั้นได้อีกคือ เมื่อจิตเรายกระดับขึ้นมาแข็งแกร่งมากพอเนี่ย ไอ้บททดสอบเดิมนั้นมันทำอะไรเราไม่ได้อะ คือมันมาแล้วเราไม่รู้สึกอะไร มันก็เลยไม่มีพฤติกรรมอะไร หรือ <laughs> มันกระทบเราไม่ได้อะเพราะว่า ทั้งที่เราก็อยากเรียนรู้ แต่ถ้ามันเดิมๆอะเรื่องราวเดิมๆเหตุการณ์เดิมๆคนเดิมๆหรือว่าอะไรที่มันเดิมไปเลยโดยไม่มีอะไรที่มัน มากกว่าหรือว่า แปลกไป ไอ้จิตวิญญาณของเรามันก็แข็งแกร่งพอแล้วมันก็เลยเหมือนมันเป็นอะไรอะ ถ้าเป็นว่าถ้าไอ้ประสบการณ์บททดสอบร้ายๆนั้นมันคือเชื้อโรคอะ คือจิตวิญญาณของเรามันก็มีแอนติบอดีแล้วอะเหมือนเราถูกฉีดวัคซีนไปแล้วอะ มันทำอะไรเราไม่ได้อะ ก็เลยไม่ได้ประสบการณ์เดิมๆมันก็เลยไม่วนกลับมาอีก มันมาแต่คือว่า พฤติกรรมของเรามันจะไม่เหมือนเดิม <laughs> การตอบสนองของเรามันจะไม่เหมือนครั้งที่เราตอนเรายังไม่รู้เนาะ ยิ่งพูดยิ่งงงใช่ไหม <laughs> คือพูดไปเลยอะอะไรผุดขึ้นมาก็พูดไปเลยนะเดี๋ยวอ่านนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวนะมหาเศรษฐีสวัสดีฮะคุณปริยาตวงศิลป์นะฮะเดี๋ยวอ่านพลังงานดีๆเนาะปลุกพลังงานดีๆกับมหาเศรษฐีจาวงมณีแห่งสปป.ลาวนะฮะ อ่านนิดนึงนะฮะ มหาเศรษฐีจ๋าบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ปีใหม่2021 เป็นปีที่มหัศจรรย์ยอดเยี่ยมดีที่สุดตั้งแต่เกิดมาเป็นปีที่มั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือทำอะไรก็ราบรื่นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีแต่คนรักเมตตาสนับสนุนสำเร็จสมหวังทุกสิ่งที่ปรารถนาร่ำรวยสำเร็จมั่งคั่งรื่นปลื้ดยิ่งยิ่งขึ้นไป เฮงเฮงรวยรวยปังปังตังเข้าเยอะๆเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณเช่นกันฮะ <laughs> เป็นพลังงานที่ผ่านตัวอักษรมาได้ครบถ้วนนะทุกอย่างเลยเนาะยังเยี่ยมยอดเหมือนเดิมนะมหาเศรษฐีจ๋า เอ้ยอากาศเย็นจัดแล้วครูดิมก็เป็นแบบนี้เนาะ คือมันไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรแต่ถ้าอากาศเย็นจัดแล้วจะเป็นแบบนี้ จะมีอาการไอเนาะก็พยายามรักษาตัวเองเดี๋ยวสงสัยต้องจัดสมุนไพรฟ้าทะลายโจรอีกแล้ววันนี้เนาะ ขนาดเมื่อวานนี้ไม่ออกไปไหนเลยนะอยู่แต่ในบ้าน สวัสดีฮะท่านพี่โจ จัตเตอร์นะฮะสวัสดีสวัสดี สวัสดีปีใหม่นะฮะ วันนี้อาจจะพูดแบบ มันพูดจากพลังงานข้างในออกมาความตระหนักรู้นะความรู้สึกว่าแบบอยากส่งต่ออะไรออกมาเนาะ ก็เลยอาจจะพูดอะไรที่มันงงๆนิดนึง <laughs> แล้วก็ มันยังเรียบเรียงไม่ถูกแต่รู้อยู่ในตัวเองนะมันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ในตัวเองว่า ในปีนี้เราจะส่งต่อสิ่งที่มันชัดเจนขึ้นนะผ่านทุกๆอาชีพมหัศจรรย์ของเรานะอาชีพตามความหมายของดีมนะก็คือสิ่งที่มี คุณค่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ด้วยพลังงานในระดับที่สูงที่สุดที่เรารู้สึกว่าเราสั่นสะเทือนอยู่ โดยไม่ได้ ตั้งเป้าไปที่กลุ่มเป้าหมายใดๆแต่ให้ยึดว่าในเมื่อมั่นใจแล้วว่าพลังงานในตัวเราเนี่ยมันค่อนข้างอยู่ในระดับที่เราพอใจและอยู่ในสภาวะงดงามแล้ว เราจะไม่โฟกัส กลุ่มเป้าหมายเนี่ย เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เราจะให้พลังงานของเราเนี่ยมาแสดงออกผ่านพฤติกรรมผ่านเรื่องราวผ่านอาชีพมหัศจรรย์ผ่านเหตุการณ์ในความเป็นมนุษย์ของเราณจุดปัจจุบันเนี้ยออกไป สั่นสะเทือนให้สังคมให้ผู้คนได้เห็นให้โลกได้เห็นแล้วคนที่ จิตวิญญาณหรือว่ามนุษย์ <laughs> อะไรก็แล้วแต่เนาะที่พลังงานเดียวกันเนี่ย ก็จะเชื่อมโยงกันเข้ามาเอง ดิมกำลังรู้สึกถึง มันเป็นภาพทางความคิดเนาะ คือดิมกำลังจะสร้างสังคมทางจิตวิญญาณ ในอีกระดับหนึ่งเพื่อที่เราจะก้าวข้ามผ่านโลก ในยุคใหม่เนี่ยในยุคปัจจุบันที่เป็นอยู่นี้ไปให้ได้ ก็คือดิมก็ไม่รู้หรอกเนาะยังไม่รู้อะไรอีกเยอะยังไม่รู้ที่ว่าตัวเองก็ยังไม่รู้อะไร แต่ณจุดเนี้ยมันแบบเนี้ยมันคิดแบบนี้คือว่า เราไม่ต้องพยายาม ถ้าเราเชื่อมโยงกันได้จริง สอดร้อยกันแล้วเนี่ยทางจิตวิญญาณได้จริงเนี่ยเราไม่ต้องพยายามอะไรเยอะแล้ว เราจะใช้พลังทั้งหมดของเรามาสร้างสรรค์ จากสิ่งที่เรามีเราเป็น ผ่านเรื่องราววิถีชีวิตเหตุการณ์อาชีพ หน้าที่ภารกิจของเราเนี่ยออกไปอย่างเต็มที่เท่านั้นเอง แล้วก็แค่ รอการเชื่อมโยงต่างๆมากน้อยมันขึ้นอยู่กับ ก็ระดับพลังงานของเรานั่นแหละ แล้วเรา จะรู้สึกถึงความว่า เราไร้กังวลจริงๆคือเราจะไม่ต้องคัดเลือกเราจะไม่ต้องหวาดระแวง เราจะอยู่ท่ามกลางความ เบิกบานอยู่ตลอดเวลาไร้กังวล ไม่มีภัยอันตรายอะไรที่จะมาทำร้ายเราได้แม้กระทั่งบางเรื่องที่เราอยากจะย้อนกลับไป ไปแบบเขาเรียกว่าไปเรียนซ้ำอะไรอย่างเงี้ย มันยังไปไม่ได้เลย <laughs> เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะกำหนดตรงนี้ได้มันกำหนดได้จากพลังงานเนาะเราไม่สามารถกำหนดวิถีทางกายภาพได้เองเนาะตอนนี้มันสั่นสะเทือนจากข้างในออกมาเพราะฉะนั้น เราไม่สามารถคัดเลือกอะไรบางอย่างภายนอกได้แล้วเราต้องใช้พลังภายในในการคัดเลือกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้ามาเชื่อมโยงกับเรานั่น หมายถึงว่าพลังงานทางจิตวิญญาณของเราได้คัดเลือกมาแล้ว คัดเลือกให้เราเสร็จสมบูรณ์เลย <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นเราแค่ ส่งไปส่งออกแล้วก็รับ ขอบคุณอย่างเดียวเลยเนาะ <laughs> น่าจะพอได้แล้วนะเดี๋ยวเราได้ไปรับพลังงานอื่นต่อกันนะ วันนี้นะมันก็ประมาณนี้มันเป็นพลังงานใสๆบริสุทธิ์พลังงานของการที่อยากให้อยากส่งต่ออย่างแท้จริงนะผ่านทุกๆเรื่องราวนะเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นกันนะว่าดีมจะทำอะไรบ้างนะมันก็เป็นเรื่องราวธรรมดาธรรมดาในวิถีชีวิตของคนธรรมดานะแต่สิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปก็คือว่าระดับของการ ให้การส่งต่อต่างๆนะมันอาจจะมีอะไรที่มัน เพิ่มขึ้นนะทวีขึ้นซึ่งกายภาพอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเท่าไหร่นะ แต่ทางด้านจิตวิญญาณมันยกขึ้นแน่นอนเนาะดีมรู้สึกอย่างนั้น นะ ก็ประมาณนี้นะก็ สวัสดีปีใหม่นะสำหรับวันนี้เริ่มต้นนะวันนี้ดีมเมื่อวานหยุดไปวันนี้มาเริ่มต้นในวันที่2เนาะในเลข2ก็คือเป็นเลขของการ เชื่อมต่อกับ จิตวิญญาณโดยตรงอยู่แล้วนะดีมก็เลือกเลขนี้นะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเชื่อมต่อพลังงานเชื่อมโยงตรงนี้ด้วยกันไม่ว่าจะมาฟังอยู่ในขณะที่ดีมไลฟ์สดอยู่หรือว่าฟังย้อนหลังก็แล้วแต่นะ ก็ถ้าใครได้ประโยชน์บ้างดีมก็เหมือนเดิมยกประโยชน์ให้มันอยู่ในสากลจักรวาลนี้นะมันก็วนเวียนอยู่แบบนี้นะก็ใครหยิบจับได้ใครสัมผัสได้ก็รับเอาไปนะแล้วก็ถ้าใครที่มีพลังงานดีอยู่แล้วรู้ตัวรู้ตนดีอยู่แล้วก็ เริ่มต้นนะที่จะส่งต่อได้แล้วเนาะส่งต่อสั่นสะเทือนพลังงานที่มันเราคิดว่ามันยอดเยี่ยมมันเป็นงดงามที่สุดในตัวเราออกไปนะผ่านช่องทางต่างๆนะการคิดการพูดการทำการเขียนวิถีชีวิตและอาชีพของเรานะส่งต่อไปยังผู้คนยังสังคมยังโลกด้วย เพราะว่ายังไงยังไงนะ เราเรียนรู้แล้วตระหนักรู้แล้วเรามีหนทางเดียว <laughs> ที่เราจะต้องไปต่อก็คือเราต้องไปให้สู่จุดสูงสุดจนกระทั่งถึงจุดที่เราเรียกว่าหลุดพ้นนั่นแหละ เราต้องไปต่ออยู่ดีเพราะมันหมุนวนมันมีแต่การเพิ่มพูนทวีนะเราจะ ไม่ย้อนกลับไปสู่จุดเดิมที่เราเคยไม่รู้มาหรอกเนาะเพราะฉะนั้นมันยังมีคนที่ไม่รู้อีกเยอะนะเพราะฉะนั้นเราก็แค่สั่นสะเทือนพลังงานนี้ออกไป เป็นประโยชน์ มันก็จะยิ่งทวีค่าในตัวของเราเองมากขึ้นมากขึ้นไปเท่านั้นเราก็จะเป็น ผู้อาสามาทำภารกิจความเป็นมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะ อ่ะแค่นี้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวสายๆดีมก็จะมาเล่าเรื่องนะตามทักษะของดีมเหมือนเดิมนะส่วนในเรื่องของการเขียนโรงเรียนห้องนักเขียนนะเดี๋ยววันนี้ครูดีมจะเข้าไปทักทายกันนิดนึงนะฮะ อ่ะวันนี้อรุณสวัสดิ์ทุกคนดีมไปก่อนสวัสดีฮะ